สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่อง Tricky VS นะครับ และตอนนี้ผมอยู่กับอุลตร้าแมนคนใหม่ครับ ใน 2021 นี่นะครับ ใครที่เป็นแฟนอุลตร้าแมนก็ เตรียมรับชมได้ครับ เดี๋ยวเขาจะปล่อยแล้วครับ ที่จริงเขาปล่อยแล้ว แต่ว่าไม่รู้ ตอนนี้เขาเดี๋ยวเขาจะปล่อยในโทรทัศน์ เดี๋ยวเราต้องรอครับว่าเขาจะปล่อยในโทรทัศน์ไทยไหม หรือปล่อยใน YouTube ไทยครับ รอกันนะครับทุกคนรอก่อน แล้วอุลตร้าแมนทิงเกอร์ชื่ออุลตร้าแมน Trigger ครับ Trigger เอ้ยช่างเถอะ ใครรอได้ก็รอนะครับ ใครรอไม่ได้ก็ ไปญี่ปุ่น <laughs> ไปดู ผมแค่บอกแค่นี้ครับ ถ้าใครอยากดู ก็ รอก่อน แต่ถ้าใครอยากดูมากๆ ไปที่ญี่ปุ่นครับ เป็นซีรีส์ ของแบบโลกล้านปีอ่ะ เหมือนอุลตร้าแมน อะไรวะทีกล้าแต่นี่ Trigger ครับ ผมมาแค่นี้ครับ ขออภัยด้วยครับ ถ้ามีเสียงรบกวน คลิปนี้ก็จบไปแล้วครับ บ๊ายบายขอบอกแค่นี้นะครับ